มาแล้วค่ะ เปิดจุดรับซื้อปลาหมอคางดำนำร่องในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก่อน กิโลกรัมละ สิบห้า บาท แต่ชาวบ้านบอกว่าอยากได้สักกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ได้ไหมคะ เศรษฐกิจแบบนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ได้ลงไปยังพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อติดตามการเปิดจุดรับซื้อปลาหมอคางดำที่สมาคมการประมงจังหวัด ซึ่งเปิดรับซื้อในราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาท สิบห้า บาทเนี่ยก็คือขยับขึ้นมาจากกิโลกรัมละ แปด บาทแล้วนะคะ แต่ชาวบ้านก็ยังพูดกันว่าการรับซื้อปลาหมอคางดำครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการรับซื้อในช่วงสถานการณ์ไม่ปกตินะ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอยากจะได้ราคากิโลกรัมสัก ยี่สิบ บาทได้ไหม ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องติดตามกันต่อนะคะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยจะรับซื้อที่ราคาเท่าไหร่ นอกจากนี้นะคะยังมีการสาธิตการทำน้ำหมักชีวภาพจากปลาหมอคางดำเผยแพร่เป็นองค์ความรู้ให้กับชาวบ้านด้วย ในเมื่อเกิดวิกฤตการณ์แบบนี้นะคะ ก็ต้องช่วยกันหาทางออกหาทางแก้ไขกันไปค่ะ แล้วก็มีการประชุมกับบรรดาตัวแทนฝ่ายต่างๆนะคะ เพื่อสืบหาต้นตอการแพร่พันธุ์ของปลาหมอคางดำที่ต้องหาคำตอบมาตอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งขีดเส้นไว้เลยค่ะว่าต้องได้คำตอบภายใน เจ็ด วันด้วยค่ะ